สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดสูทผู้ชายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่เจ็ดอ่าหกสิบเจ็ดสิบถึงแปดสิบ
เจ็ดสิบแปด
นะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบแปด บาทค่ะ
ใช่จ้าลูกค้าจ๋าเป็นหมวดชุดสูทผู้ชาย
ค่ะ
ของเขาต้องเป็นคู่นะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋า packing มาเป็นคู่นะคะลูกค้าจ๋าหมดปัญหา
ค่ะ
ว่าคู่มีกี่คู่
ค่ะ
หมดปัญหาต้องไปซื้อว่าสีจะตรงกันไหม
ค่ะ
หมดปัญหา ชุดสูทช่วงนี้มาแรงนะ
ค่ะ
แจ้งไว้ก่อนเลยลูกค้าจ๋าช่วงนี้มาแรงนะบริษัทบัคคือนำเข้าโดยตรงไม่ว่าค่ะลูกค้าจ๋าเราของเรามาเป็นคู่เลยไม่ต้องไปหาคู่นะลูกค้าจ๋าว่าเอาสูทผู้ชายหนึ่งกระสอบนะคะเอาเกงสแล็กหนึ่งกระสอบอันนี้มีทุกคู่
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
มีทุกคู่มีทุกสีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาเป็นเซตมาเป็นคู่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานชุดสูทผู้ชาย ลูกค้าจ๋าอันนี้คือพยายามบางทีสีมันเหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋าจะหลงนิดนึงอ่ะลูกค้าจ๋าใครที่ตามหางานชุดสูทค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำงานตัวนี้ได้ สี่สิบห้า โล ห้าพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ เน้นย้ำว่าเป็นงานชุดสูทผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้อาจจะใส่เป็นกางเกงสูทนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจะใส่เป็นชุดก็ได้นะคะ วันนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้ ลูกค้าจ๋าอาจจะใส่แค่กางเกงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยสูทสีอื่นทับอีกก็ได้นะคะ
ใช่ ถูกเอาง่ายๆไม่ใช่กางเกงสูทนะ ไม่ใช่นะ
ค่อย
ไม่ใช่นะ
ค่อยว่าอย่าง
หมายถึงว่าสามารถอ่าใส่คู่กันก็ได้
แมนค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่กางเกงสูทนะ คนละเรื่อง คนละเรื่องเอาไปต่อไป
ล่าสุดว่าไป
ล่าสุดเราไม่ได้มาด้วยกันพูดผิดปุ๊บเราค้าน
เราค้าน
เราค้านตลอด
ไฟขาดมาเจ้า
ไปค่ะ อ่ะเป็นหมวดชุดสูทเรื่องไซส์ค่ะค่ะลูกค้าจ๋าเล็กก็มีใหญ่ก็มานะเรื่องจำนวนคู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราขอจำนวนคู่ประมาณกี่คู่นะคะจะประมาณกี่ตัว
ประมาณการเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวค่ะลูกค้าจ๋า
เจ็ดสิบแปด ประมาณประมาณการ
ค่ะ
ประมาณการคู่นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่ได้การันตีว่าคู่ของเขาจะเป๊ะหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เป๊ะนี่หมายถึงว่าอาจจะเป็นสี่สิบคู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ามาเป็นคู่แน่นอนมาเป็นคู่แน่นอนตั้งแต่ไลฟ์สดค่ะลูกค้าจ๋ามีทุกคู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋ามีทุกคู่แล้วก็คละไซส์มาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆหมดปัญหาเหมือนที่แจ้งต้องไปหาคู่แบบไหนสไตล์ยังไงแล้วไปตัดทีหนึ่งแพงไหมคะ
แพงมากค่ะ ลูกลูกค้าจ๋าสำหรับงานชุดสูทของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าพูดถึงสูทนะ แค่สูทตัวเดียวนะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าไปตัดก็หลักพันนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในนี้ต้นทุนของเขาเราประมาณการที่ หกสิบแปด บาท ลูกค้าจ๋าได้สูท หกสิบแปด บาท
ค่ะ
แล้วก็ได้กางเกงอีก หกสิบแปด บาท รวมแล้วเป็นเซตแบบนี้เป็นชุดแบบนี้ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการร้อยกว่าบาท หลักร้อยค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการหลักร้อย ถ้ารวมเป็นเซตเป็นคู่นะคะ
สมมติว่าหกสิบแปดก็เอาเอาตีไปสักร้อยอ่ะตัวละเจ็ดสิบเจ็ดสองสิบสี่ร้อยสี่สิบเลยค่ะ
ค่ะ ประมาณใช่ค่ะ
นะคะขออนุญาตประมาณค่ะนะคะลูกค้าจะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบว่าคุมสไตล์แบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจะอ่ะกระดุมชำรุดนะคะลูกค้าจ๋าซิปเสียหายอาจเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้ไหมคะ ชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะข่อยกระหากางเกงอยู่
คนนึงก็หาหาหาเสื้อคนนึงก็หากางเกงโอ้ยไม่น่าจะเสร็จ
ใช่ หากางเกง หนูก็หากางเกงอยู่นะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าซื้อไปได้เลยซื้อไปหารกันใช้งานยังได้นะลูกค้าจ๋าแต่ว่ามาแพ็คคู่นะคะลูกค้าจ๋าแพ็คคู่เรื่องโทนสีดำค่ะดำเรียบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ดำลายตั้งค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะคะลูกค้าจ๋าสีแบบว่าขอโทนที่สุภาพแล้วกันเนาะ
จ้า ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นโทนสีที่สุภาพคุณผู้ชายต้องมีไม่จำเป็นค่ะลูกค้าจ๋าว่าต้องใส่เป็นคู่อย่างเดียวอ่ะวันนี้วันจันทร์ใส่แต่สีดำก็ได้ใส่กางเกงสีอื่นก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นวันอังคารนะคะใส่แต่กางเกงขาสั้นอย่างเดียวก็ได้เอาง่ายๆเรามาเป็นคู่เรามาเป็นแพ็คคู่ค่ะลูกค้าจ๋าคู่หนึ่งขออนุญาตตีประมาณการร้อยสี่สิบบาทนะลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปตัดชุดไม่ให้มันเสียเวลานะลูกค้าจ๋าในกระสอบนี้ราคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นซื้อไปใช้งานเองยังคุ้มค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทนี้จำนวนชิ้นค่ะนางค่ะ
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ หกสิบแปด บาทต่อตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าตีเป็นคู่ตีเป็นชุดก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ทั้งชุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ลูกค้าจ๋าหลักร้อย แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไปตัดเองทั้งชุดหลัก สองสามพัน ค่ะ ลูกค้าจ๋าหรืออาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละร้านด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่อยู่ในนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ต้นทุนของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าตัวละ หกสิบแปด บาท เอาไปเลยเซตนี้คู่นี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าบางคู่นะเป็นหมื่นก็มีนะ
ค่ะ
บางคู่นะแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะลูกค้าจ๋าเป็นแสนก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ร้านเหมือนที่แจ้งลูกค้าจ๋าแล้วแต่ร้านด้วยแต่ว่าอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าหมดปัญหา ต้องไปตัดชุดสูทราคาแพงๆนะคะเพราะว่าในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้บริษัทบัคของเรามีโอกาสนำเข้ามาให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
เหมาะมากสำหรับเปิดร้านพรีเวดดิ้งค่ะเปิดร้านให้เช่าค่ะหรือจะเปิดร้านขายหน้าแบบว่าราชการ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคุมออฟฟิศก็ยังได้ค่ะลูกค้าจ๋าในราคา
ได้ค่ะ
ห้าพ พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
สุดคุ้ม
คุ้มค่ะ
คุณภาพก็เกรด A ด้วย
ค่ะ
นะลูกค้าจากคุณภาพก็เกรด A โทนสีสุภาพมา
โทนสีสุภาพมาก
กดูค่ะสวยอะค่ะ
ใส่แล้วดูดีอ่ะ
แต่ต้องรีด
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่รีดลูกค้าจ๋าสูทนะจะไม่ค่อยเข้ารูปเข้าทรงนะคะรีดแล้วจะสวยเลยนะลูกค้าจะเอาคู่หนึ่งตีไปประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทขายขายดีกว่าค่ะนะคะ
ขายคู่ละเก้าร้อยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
คู่ละห้าร้อยก็ได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าจ๋าหนึ่งคู่นะคะลูกค้าจ๋าหลักพันได้นะลูกค้าจ๋าหลักพันอัพได้นะลูกค้าจ๋าลูกค้าลองสังเกตดูได้นะคะหรือนะคะตามร้านเช่าชุดนะคะอย่างที่พี่แอลแจ้งร้านเช่าชุดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านเช่าชุดแต่งงานนะคะลูกค้าจ๋าร้านเช่าชุดแต่งงานหรือว่าจะเป็นอ่ากลุ่มราชการกลุ่มออฟฟิศนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยนะคะ
ได้จ้ะ ใช่ ค่ะเอาง่ายๆแล้วแต่ร้านนะคะลูกค้าจ๋าว่าจะไปทำราคากันประมาณแบบไหน่แต่เรื่องไซส์ที่เจอนะลูกค้าจ๋าไซส์จะอยู่ในประมาณไซส์
ค่ะ ใช ค่ะ
M ของคนไทยเป็นหลักอาจจะมี
ค่ะ
S บ้าง M บ้าง L บ้างนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันนี้คือเราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะไซส์
ค่ะ
M ของคนไทยเป็นหลักสนใจกระสอบนี้ save ได้เลยสายลุ้นค่ะลูกค้าจ๋าสายลุ้นสายลุ้นเอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองที่บ้านก็ได้
ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าสินค้าของเรามีพร้อมจัดส่งนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปหาแบบว่าอุ้ยกระสอบนี้จะคู่แบบไหนเนาะจะเอาอะไรไปคู่กันคู่ได้เลยลูกค้าจ๋าคนซื้อก็ซื้อง่ายคนขายก็ขายคล่องเพราะว่ากระสอบนี้หรือว่ารหัสนี้ของเขามาเป็นแพ็คคู่นะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปกังวลนะคะว่าเอ๊ะชุดสูทตัวนี้จะใส่คู่กับกางเกงอะไรนะคะเพราะว่าเขามาเป็นเซตให้แบบนี้เลยลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็อยู่ประมาณไซส์คนไทยโดยทั่วไปนะคะประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าเป็นงานที่โอเคเลยนะอยากแนะนำมากนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้ชายอยู่แล้วต้องมีหมวดนี้เสริมนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะสุดคุ้มค่ะแล้วก็คุณภาพเกรด A ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสวยๆกันเลย
เดี๋ยวลักกางเกงกูไปบ่
รักกางเกงล่าสุด
ลายนี่
ล่าสุดใส่รักกางเกงกันแล้วขโมยกางเกงกันแล้ว
ลักกางเกง ลักกางเกงกูไปบ่
ล่าสุดหากางเกงกันแล้วนะคะสไตล์แบบนี้ค่ะเขาเสื้อเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่บางทีนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้อ่าไม่ได้จับเป็นคู่ให้เลยนะลูกค้าต้องไปหาคู่อีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่ของเขาก็น่าจะอยู่กระสอบนี้แหละนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
น่าจะอยู่กระสอบนี้
อัน เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้จับคู่เขาก็อยู่แถวๆนี้แหละเอาบอแล้วบออีกได้ไหมเป็นล้านเลยอ่ะนางขาตัวรายการค่ะนางขาอ่ะล่าสุดนางหายอ่ะไซส์สีประมาณนี้นะลูกค้าจ๋าโทนสีรูปแบบสไตล์คะนะคะลูกค้าจ๋าคะคะมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าสไตล์แบบนี้ส่วนมากเรื่องทรงขาค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นทรงขาที่กระบอกนะลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าคะคะมานะคะแต่ว่าไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าว่าจะทรงแบบไหนสไตล์ยังไงจะมาเยอะมาหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้นะคะก็รีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเหลืออีกประมาณสอง สาม สี่ ห้าคู่นะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานชุดสูทผู้ชายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง มี ไลน์ มี Facebook มีเว็บไซต์ มีโทรศัพท์หา มีหน้างาน มี YouTube นะคะมีอ่าอ่าอินสตาแกรมอีกหนึ่งช่องทางลูกค้าจ๋า เป็น TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ